<Hello. S 2> สวัสดีคะ่ Hi, คะทุกคนฮัลโหลทุกคนสวัสดีคะ่ะฮัลโหลายค่ะสวัสดีค่ะคิดถึงกันไหมคะฮัลโหลทุกคนสวัสดีน้องเบลคะ่ะ ปุยนี่มีเพื่อนสมัยเอ,อ่อมาเที่ยวมาดูด้วยนะอุดหนุนเพื่อนอุดหนุนสวัสดีค่ะวันนี้เพิ่งออกกาลังกายเสร็จเลยนะคะปล่อยหวานเพิ่มมาทีหลังคะ่ะเพื่อความสวยงามนะคะสวยขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะฮัลโหลขอนังคุยกับทุกคนลวกันนะคะ Hi f r o m SYD Hello Oh Watching from Myanmar Hello my international fans How are you guys Please stay safe as much as possible Okay โอ้ยัง move on จากแม่ได้ไม่ได้เลยสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะก็สวัสดีค่ะเรา ผ่านไปครึ่งปีแล้วนะคะสำหรับปีนี้ค่ะวันนี้เข้าวันที่สองค่ะกรกฎาลแล้วเ,เป็นยังไงกันบ้างทุกคนครึ่งปีแรกของทุกคนสู้ๆนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ Hello from Vietnam สวัสดีค่ะ From Cambodia เยอะมากเลยนะคะ ฮัลโหลทุกคนเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะเราจะมีของขวัญสุดพิเศษนะคะให้กับทุกคนเพื่อเป็นการต้อนรับครึ่งปีหลังให้กับทุกคนนะคะก็ เ,เชื่อว่าครึ่งปีแรกของหลายๆคนก็อาจจะเป็นอะไรที่ยากเนาะเป็นช่วงเวลาที่ยากก็ขอเป็นกําลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะเพื่อเป็นกําลังใจให้ค่ะก็วันนี้นะคะทั้งโุแล้วก็เบนเนฟิตนะคะก็จะมีของขวัญสุดพิเศษนะคะเพื่อเป็นการมอบให้กับทุกคนค่ะตอนรับครึ่งปีหลังนะคะใช่แล้วค่ะสวัสดีทุกๆคนเลย ชอบดูเอเรียมซิงขอบคุณนะคะใช่ทุกคนต้องสู้ๆนะช่าคิดถึงงานอีเวนต์เหมือนก่อนคิดถึงมากเลยอยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเลๆนะคะอ่นี่แบบพึ่งออกกำลังกายเสร็จเลยแป๊บนึงนะคะทุกคนสังเกตสักเสียก็คือยังห่ออยู่ขอดบขอเต่งแป๊บนึงค่ะ ก็รถโปรดของเบลอีกเช่นเคยนะคะทุกคนก็จะเป็นรถมิกสเด์รี่ค่ะ่ตรงกันตรงนี้ส่งง่ายมากเลยนะคะเพราะว่าเขาอะละลายน้ำง่ายรสชาติก็จะเป็นเนื้อเบาดื่มง่ายเพราะว่าเป็นพลาสเบสนะคะ สาวก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีการบวมหรืออะไรอย่างนี้<ช>สบายใจ<ล>ยได้ขอดื่มเลยนี่ทานาาอะไรหลอกคะเบเนฟิตค่ะนี่กับแก้วสุดพิเศษนะคะแล้วก็วันนี้จะมีแก้วนี้มาให้ทุกคนด้วยใช่แ<ด>ล้วค่ะ,คะขอดื่มโดฟก่อนคือดีมากกินยังไง ดึกแค่ไหนก็ไม่รู้สึกผิดค่ะเพราะวอันนี้90แคลนะคะรเราก็จะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่สูญเสียในสิ่งที่เราลงแรงไปนะทุกคนค่ะก็สำหรับวันนี้ที่จะมาบอกกันนะคะสำหรับครึ่งปีหลังเขามีโปรพิเศษมากค่ะสำหรับ200ชุดนะคะนี่จะเป็นเบเนฟิต เป็นแก้วเบลล่าเอดิชันแบบนี้นะคะแล้วก็ตุ๊กตาน้องเบเนซีอีทอยแบบนี้นะคะมีทั้งหมดแค่200ชุดอันนี้มาในราคาคือต้อนดับแบบเออเจอะไรอย่างงี้เป็นโปร7จค่ะก็มาในราคา777บาทเท่านั้นค่ะจะได้เบเนซีฟิหนึ่งกล่องนะคะมี เป็นแก้วที่เบลออกแบบเองแบบนี้นะคะแล้วก็มีตุ๊กตาน้องเบนในซีทอยแบบนี้เลยค่ะ777บาทเท่านั้นมีแค่200ชุดนะคะทุกคนแล้วนอกจากนั้นนะคะก็มีของขวัญเซอร์ไพรส์จากเบลให้กับทุกคนค่ะนั่นคืออะไรคะก็คือเบลล่าคัตสติ๊กเกอร์แบบนี้ค่ะเอาไว้ไปติดแบบข้างหลังมือถือหรือว่าติดโต๊ะทำงานอย่างนี้ก็ได้นะก็จะเป็นรูปที่ทุกคนอะ่ะจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะก็จะมีทั้งหมด77ชุดนะ แบบสุ่มค่ะแล้วก็นอกจากสติกเกอร์นี้แล้วนะคะก็จะได้เป็นลายเซ็นเบลบนถุงน้องเบเน่ซึ่งยังไม่ได้เซ็นจ้าเดี๋ยวจะมาเซ็นให้ดูสดๆนะคะใช่แบบค่ะนี่ก็รอรับกันได้เลยนะคะสำหรับเออมีแค่สอ0รชุดนะนี่ทั้งหมดนี้777บาทเท่านั้นจากราคาปกติเนี่ยหนึ่บาทค่ะนี่ อันนี้มี77ชุดนะคะแบบสุ่มค่ะก็ต้องไปลุ้นกันนะว่าใครจะได้หรือไม่ได้ไปนะคะแล้วก็อันนี้นะคะสุดท้ายก็คือพิเศษสุดๆเลยก็จะมีคนที่ได้ไลายเซ็นบนถุงน้องเบเน่แล้วก็ยังได้คัสติกเกอร์ซีแบบซีใบแบบนี้ไปเลยนะคะมีทั้งหมดในหนึ่งในสีใบนี้จะได้หนึ่งใบที่มีลายเซ็นอ่ะใช่อันนี้คือมีทั้งหมดเจ็ดชุดเท่านั้นพิเศษสุดๆใช่ค่ะ<า> <7, 2, S 1> ที่ 7, อีกทีหนึง่ง เซอนนะคะในเจิบเจ็ดชุดก็จะมีเจดชุดที่ก็ได้แบบนี้ไปเลยนะคะแล้วก็มีหนึ่งใบที่เป็นลายเซ็นของเบลด้วยค่ะถ้าใครสนใจนะคะ<อ>ก็โปรเจเจนะคะสามารถสั่งได้ตั้งแต่วันนี้ถึงก่อนเที่ยงคืนของวันที่สี่กรกฎาคมนะคะถ้าใครไม่อยากพลาดเนี่ยก็รีบๆเลยนะคะก็นอกจากช่วงนี้ที่เราจะต้องดูแลสุขภาพกันแล้วเนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกสิ่สงหนึ่งที่สําคัญซึ่งเหมือนเขาจะเป็นเป็นภูมิให้เราเหมือนเราดูแลแบบ ร่างกายตัวเองรูปร่างของตัวเองไปในตัวด้วยนะคะก็สามารถแอดได้นะคะที่ไล n e a d ด Benefit โปรตีนค่ะก็เข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะคะแล้วก็บอกว่าอยากได้โปรเจ็ตเ็ดค่าของเบลล่านะคะสนใจก็รีบทักเข้าไปได้เลยนะคะมีแค่200เซตเท่านั้นนะคะก็จะมาทวนกันอีกทีนึงว่าจะมีอะไรบ้างนะคะในราคา777บาทค่ะก็จะได้ Benefit โปรตีนหนึกล่องใช่ค่ะแก้วเบลล่าเอดิชันนึใบถูกต้องค่ะแล้วก็ตุ๊กตาน้องเบเน่ย่างนี้ค่ะซึ่งเปลี่ยนนะไปมาได้นะคะอย่างงี้อย่างงี้ อันนี้เป็นของเล่นสุดคิวค่ะ<ช>ก็ะทั้งหมดนี้เป็น7จ็บาทเลยค่ะแล้วก็ในเจ็สิชุดก็จะมีแบบนี้นะคะก็สุ่มให้อย่างนี้ก็ไปลุ้นกันนะว่าใครจะได้ค่ะ<ช>แล้วก็จะมีคนที่ได้ไลายเซ็นไปด้วยแล้วก็มีลายเซ็นเอ,อบนถุงน้องเบนเนสซีอีทอยด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเส้นกันสดๆตรงนี้เลยใช่ค่ะขอให้ทุกคนได้ไปนะคะ เซ็นสดค่ะเซนสดสดตรงนี้เลยก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะจะแปะตรงจะแปะตรงไหนก็ได้อืมก็คือลอกด้านหลังนะคะหรือว่าถ้าใครก็เออไม่อยากแปะอย่างเงี้ยก็ได้นะก็แค่แบบว่าโซมแนบแนบไปนี่เบลก็เซ็นให้สดๆตรงนี้เลยนะคะสำหรับโปรเจกตเจ็ดวันนี้ค่ะ มีทั้งหมด200ชุดนะคะในสอยชุดก็จะมี77ชุดนะคะที่ได้ของพรีเมียมนี้ไปเลยพรีเมียมจริงๆนี่เซ็นให้ดูสดๆตรงนี้เลยนะคะ,ะแล้วก็มีถุงน้องเบนนี่ก็จะเซ็นให้กันเลยใช่แล้วคะ่ะในถุงก็คือมีลายเซ็นอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ก็คือเซ็สนสดเพิ่มเข้าไปอีกเพื่อความ อีดิชั่นสุดๆนะคะอันนี้ก็ไปใส่ของไปต่างๆได้นะไซส์ Size กำลังดีน่ารักค่ะใ,<ช>ใส่เงินใส่เหรียญอะไรอย่างนี้ก็ได้นะไปเจอตลาดก็พกถุงเบ n นฟิตพร้อมลาเซ็นไปเลยค่ะเซ็นเก๋สุดปังค่ะ <laughs> <laughs> นี่เลย <laughs> เซ็นให้การสดๆเลยนะคะใช่ค่ะมีคนบอกว่ารอดูละครเยอะเลยค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะก็ อา้าวกำลังจะคอมเมนต์ตัวเองแล้วแป๊บ <laughs> <laughs> นึงนะคะโอเคก็สำหรับให้รับพิพากษาแดทูเลิฟนะคะออนแอร์ air, วันแรก8กรกฎานะคะก <laughs> เ็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็สำหรับ international fans นะคะ uh, my new tv ได้มาเ d าแด to Love going to on air next week uh, on the 8ก th, ็ <laughs> uh, in 10 countries on Netflix ก็ stay tuned นะคะโอเคค่ะมีคนบอกว่าเส้นเสร็จแล้วยื่นแบบ ยิ้มใส่กล้องแล้วยิ้มได้ไหมคะอ่อได้ค่ะนี่ค่ะนี่ยนี่การไปที่หนึ่งค่ะสดดสสดดสอันนี้เป็นเฮลตี้เฮลตี้ค่ะแคปเล่ะแคปเลยค่ะนี่มีฮาคิวคิวนะคะ ก็จะมีสีลายสีแบบเลยแบบนี้ค่ะชึบซีสันน่ารักเป็นพาสเทลก็เจ็สิบเจดชุดนะคะก็จะมีแบบนี้ได้ไปด้วยเลยค่ะหร,หรือสำหรับใครที่ไม่ได้ยังไงก็คุมทุกคนเพราะว่าเจ็รอยจ็สิบเจบาทนะคะได้เออของเยอะมากแล้วก็ ปกตินะคะราคา1,515บาทวันนี้<ช>ก็เหลือแค่777บาทนะคะยีงสองชุดเท่านั้นนะคะ200่สองไวยชุดค่ะเป็นโปรโต้อนรับสิ้นปีนะคะทุกคน <c oughs> เอาก็ว่าทำไมไม่เลื่อนอ๋อค้างไว้ <c oughs> งเอาไปแตะไวใช่ไหมแคปแล้วอวอรพรวันเกิดได้ค่ะแฮปปี้เบิร์ฟเดย์นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็สมหวัง,งทุกๆอย่างเลยค่ะ ไปแล้วหรอบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะอ่า The Rainbow today หรอมีรีนโบ้ด้วยหรอ in Thailand so c l e a n so beautiful I didn't see it สวั p ดีวิญเคมเบอร์เดีย Thank you ค่ะสวัสดีค่ะ Hello Indonesia คิดถึงแล้วคิดถึงเหมือนกัน ก็ตอนนี้เจอกันแบบนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็ขอย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะคะสำหรับโปรเจ็ดเจ็ดนะคะก็สามารถทักไลน์ไปได้เลยนะคะที่ Line แอดเบนเนฟิตโปรตีนนะคะก็เจ็รเจบเจ็ดาทเท่านั้นเองค่ะอ่รักษาหุ่นกันนะคะทุกคนนอกจากรักษาหุ่นก็รักษาสุขภาพดูแลตัวเองค่ะใช่ค่ะก็อันนี้นะคะไขมันศูนย์น้ำตาลไม่มีนะคะคอเลสเตอรอลก็ไม่มีด้วยค่ะดีต่อสุขภาพจริงๆนะคะทุกคน Can you speak m a b u h a t does i a n วันนี้ถึงตีห้าให้ไลฟ์ถึงตีห้าเหรอ Hello Philippines สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสั่งได้ทางไลน์นะคะ a อป e บลเนฟิตโปรตีเลยนะคะ น,นี่นะคะอันนี้ที่เซ็นไปให้สดๆเลยจะมีการ์ดค่ะคิวค Hello from Singapore ค่ะดูแลสุขภาพด้วยแน่นอนนะคะทุกคนเหมือนกันนะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โอ้มีทนนแฟนสเยอมากเลยสั่งได้วันไหนก็สั่งได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะแล้วก็หมดเขตก่อนเที่ยงคืนวันที่สี่กรกฎานะคะใช่แล้ค่ะโอ้มีคนเกิดเกยวะมากวันเกิดคุณแม่หรอคะก็แฮปปี้เบิร์ a เดย์คุณแม่นะคะสุขภาพแข็งแรง,งแข็งแรงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะมีคนถามด้ค่ะว่าทานยังไงเวลาไหนหระคะสำหรับเบเนฟิตสำหรับเบเนฟิตนะคะเราจะทานแทนเมื้ออาหารก็ได้นะคะหรือว่าเราจะทานเป็นแบบทานกับ,กบตอนเช้าอย่างเงี้ยตื่นตื่นมาเราไม่อยากจะทานอะไรที่มันหนักท้องมากใช่ไหมก็ดื่มอันนี้ก็อยู่ท้องค่ะจะทานกับขนมปังหนึ่งแทนอย่างนี้ก็ได้ะคะ่ะ mm hmm. ทานง่ายทุกคน mm hmm. ต้องมาไปลองค่ะ mm hmm. นะคะอืม mm hmm. วุยน่าเด็กจังขอบคุณค่ะมีคนบอกว่าขอมีนี้ฮะเด็กได้ไหมค่ะขอมีนี้ฮะนะคะฮายอะไรเหรอโอ้แม่ดูไลฟ์อยู่ด้วยสวัสดีสบายดีนะคะสบายดีสบายดีเหรอ สบายดีค่ะอยู่ทองจริงๆคอนเฟิร์มอันนี้คืออตัวจริงค่ะสวัสดีเจ้ามีรสอะไรบ้างนะคะก็จะมีมิกซ์เบอร์รี Berry, <ส>่ก็คือเป็นรสโปรดของเวลนะคะแล้วก็มีคอฟฟี่ค่ะแล้วก็ซอยบีนะคะ มีทั้งหมดสามรถให้เรียกนะคะรอดูให้รักพิพากษาเป็นกําลังใจให้คุณทิชากรด้วยนะคะ <laughs> ใครได้นับบ้างว่าทีเจอมีทั้งหมดกี่เวอร์ชั่นแล้ว <laughs> <laughs> นี่กําลังลุ้นอยู่ว่าเอจะมีเวอร์ชั่นใหม่หรือเปล่า, <laughs> ลายัางไงต้องรอดูคะ่ะก็ออนแอร์วันแรกวันพฤหัสนะคะที่8กร,รกฎานะคะเต้นในโซลิโด <laughs> <laughs> ให้ดูหน่อยคุณพระ ช่วงนี้กําลังอินกับเกมเต้นมากๆเลยค่ะเพราะรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วก็เป็นการออกกําลังกายที่ทําได้นานมากวันนี้เบลเต้นเพลินๆไป45นาทีตอนนี้ก็คือใส่รองเท้าผ้าใบเต้นในบ้านแล้วแต่ว่าเป็นรองเท้าใหม่ที่ไม่เคยใส่ออกไปข้างนอก <c oughs> พยายามจะหา motivation ให้ตัวเองว่าเราจะสามารถออกกําลังกายแบบไหนให้คือเหมือนเราไม่รู้สึกเบื่อเพราะว่าทุกคนก็ต้องอยู่บ้านกันค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับเบลก็ทริคก,ก็คือเล่นเกมเต้นค่ะ ความจริงเขามีไม่แน่ใจว่ามีให้โหลดฟรีหรือเปล่าทุกคนต้องลองเสิร์ชดูจะขอตัวไปทานเบเนฟิตต่อแล้วนะคะทุกคนมีใครรู้บ้างเบลจำไม่ได้อะว่า Dare to Love ไป on Netflix 10สิบประเทศมีประเทศอะไรบ้างอะคะ ใครรู้บ้างอ่ะมีน,น้องขอกำลังใจเนี่ยค่ะเรียนออนไลน์โอ้โหสู้ๆนะคะคือตอนนี้เราทํางานหลายอย่างที่เป็นออนไลน์มากเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องปรับตัวจริงๆแต่ว่าอย่างน้อยก็เปลอ,อดภัยนะคะแล้วก็ขอให้มีสมาธิโฟกัสได้เยอะๆค่ะ h e l l o Indonesia ก็เดี๋ยววันนี้ขอไปก่อนนะคะยังไงก็ เออใครที่อยากรู้ว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวสามารถดูย้อนหลังก็ได้นะคะหรือว่าแอดไลน์แอดเบนเอฟฟิทดโนนะคะบอกว่าโปรเจกต์นะคะก็จะได้ของไปนในราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ777บาทเลยคะ่ะมีเพียง200ชุดนะคะคะมีแค่200ชุดเท่านั้นคะ่ะแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่จะได้ของพรีเมียมของเบลด้วยคะ่ะยังไงก็ไปแอดไลน์กันได้นะคะสั่งได้ถึงวันที่4กรกฎาคมนี้ก่อนเที่ยงคืนนะคะ มีออนแอร์ที่ลาวกัมพูชาเมียนมาเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียด้วยใช่ไหมน้องบตัวจริงมากกรูนไนสิงคโปรค์ค mm. ่ะ Please stay tuned for my new TV dramas called Dad's Love <laughs> <idd les Lust and Machine> It's on airing on 8 t h of July in 10 countries in the list on Netflix. In Hong Kong too. บายๆไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่นะคะเร็วๆนี้ค่ะไปแล้วนะคุณในทุกคนฝันดีค่ะเลิฟเลิฟทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ